มาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเจ้านายตามงานด่วนนะครับ ไม่รู้จะแบบเฮ้ยหาที่ทำงานตรงไหนดีที่ญี่ปุ่นมีนี่ครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ เป็นบูธสำหรับทำงานนะ เป็นเป็นเหมือนตู้โทรศัพท์ครับ เนี่ย หยอดเงินแล้วก็เข้าไปเลยครับ นี่เข้าไปทำงานได้ อันนี้เขาบอกว่าเขาว่างนะ เข้าไปได้เลย แล้วก็แบบมีเวลาให้ทำประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง ข้างในเป็นโต๊ะเป็นแบบปลั๊กเสียบอะไรพร้อมเลยฮะ เออ เนี่ย ข้างในไม่เห็นนะ เปิดได้ไหมฮะ เปิดไม่ได้ต้องต้องต้องจ่ายตังค์ก่อนนะฮะ นี่ ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าเป็นบูธสำหรับแบบให้นั่งทำงานนะครับ ด้านในมีแบบมีปลั๊กให้ มีโต๊ะทำงาน มีเก้าอี้นั่ง มีอุปกรณ์ชาร์จคงมีอะไรครบทุกอย่างครับ ผมไม่แน่ใจว่าสนนราคามันเท่าไหร่นะ